สวัสดีค่ะ พบกับช่อง bossbamค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยก็จะมารีวิวร้านขนมของแม่หน่อยที่ขายอยู่ในโรงเรียนประถมนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ก็จะเป็นสมุดจิ๋วนะคะ ขายห้าบาทค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเขียนด้วยนะคะเพื่อนๆ มีทั้งไม้บรรทัด ปากกาดำ ปากกาแดง ดินสอ นะคะลิควิดก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเยลลี่นะคะแม่หน่อยแพ็คสามชิ้นห้าบาทค่ะ อันนี้จะเป็นเยลลี่แท่งยาวนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยยังไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมึกกรุบหอยเชลล์นะคะ มีหลายรสนะคะเพื่อนๆ อันนี้ขายไปเยอะแล้วเหลือแค่นี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมึกกรุบราคาห้าบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งกรุบค่ะ ต่อไปจะเป็นขนมปี๊บที่แม่หน่อยซื้อมาแพ็คเองนะคะ อันนี้จะเป็น ขนมเวเฟอร์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าขอบอกว่าเวเฟอร์ขายไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ขนมหมีก็ยังพอขายได้อยู่นะคะ แล้วก็ขนมป๊อปแป๊ะค่ะ ป๊อปแป๊ะใส่สามชิ้นนะคะ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมไข่ดาว แม่หน่อยซื้อมาแพ็คเองนะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นขนมเอ่อนูกัสนะคะ กล้วยฉาบปาปริก้าลงคลิปไปแล้วนะคะ แล้วอันนี้เป็นขนมแท่งนะคะ ช็อกสติ๊กนะคะ ก็ลงคลิปไปแล้วเช่นกัน อันนี้เป็นเยลลี่ที่แม่หน่อยทำเองนะคะ ขายสามลูกห้าบาทค่ะเพื่อนๆ มีรสโคลารสบลูฮาวาย แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ถาดนี้เป็นรส two-tone นะคะ บลูฮาวายผสมกับโคลานะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แม่หน่อยเคยลงคลิปไปแล้วเช่นกันค่ะ ถัดมาจะเป็นบราวนี่นะคะ เหลือแค่สองชิ้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามี มีนักเรียนรับไปขายนะคะ แม่หน่อยขายส่งชิ้นละแปดบาทนะคะ ขายปลีกสิบบาท อันนี้เป็นขนมปาลิปูนินี่แหละค่ะ ถ้าแม่หน่อยจำไม่ผิดนะคะ แม่หน่อยสั่งมา แล้วก็นำมาทอดนะคะ เตรียมผงปาปริก้าไว้ให้เด็กโรยด้วยนะคะ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ ขายสองชิ้นห้าบาท ให้เด็กๆราดนม แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตแม่หน่อยก็จะบีบใส่ขวดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นมจะได้สะดวกนะคะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นเมนูชาบูเหมือนเดิมที่แม่หน่อยเคยขายนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือมีเนื้อชาบูลวกด้วยนะคะ เนื้อชาบูก็จะเป็นเนื้อที่ซื้อมาจากร้านหมูกระทะนะคะ แบบที่เขาขายร้านหมูกระทะแม่หน่อยก็เอามาทำ ก็ยังมีวุ้นเส้นเหมือนเดิมนะคะ สาหร่ายวากาเมะ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดยำนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเครื่องนะคะแม่หน่อยเรียกว่าเครื่อง ประกอบไปด้วยไส้กรอกแล้วก็ไก่ยอค่ะ
ใจฉัน
อันนี้ก็จะเป็นปลาเส้นนะคะ ขายห้าบาทเหมือนกันค่ะ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหม้อสำหรับปิ้งขนมปังนะคะ มีขนมปังชีสยืดและก็ขนมปังเสียบไม้ ที่แม่หน่อยลงเพิ่งลงคลิปไปนะคะ อันนี้เป็นขนมปังชีสยืดนะคะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวแม่หน่อยจะทำคลิปให้ดูนะคะ ส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นขนมปังปิ้งเสียบไม้ที่แม่หน่อยเพิ่งลงคลิปไปนะคะ ของที่แม่หน่อยขายก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ